ไม่หยังล่ะพ่อใหญ่
ฮะ
ไม่หยังล่ะ
<laughs> ว่างหันได้ยินเสียงเอิ้นหาคนมาเขาเปลือก
มันไผมาเขาเปลือก
อันนี้คอยบริเสียคอยตั้งมา
จะมาหยัง
พาลูกสาวมาลำซิง ว่าที่เอามาลำไส้กับเฉลิมพลเฉลิมพลไปใส่ล่ะ
ไปแล้ว
ไปได้
ไปแล้วเมื่อแล้ว
เมื่อแล้ว
โอ้มาลำแบบไหนอยู่นี่
มาลำซิงกันยังวะ
ลูกเจ้าเสียลำซิง
เออมาลำซิง
ซื้อไว้ไหน
เอาถามเอาอีน้อย
ซื้อไว้ไหนล่ะ
เอาอีน้อยบอกเพิ่น
อีน้อยซื้ออีน้อย
มะลิจันหน่อยปากไฟจ้า
มะลิจันหน่อยปากไฟ แม่มต่อยาได้บ่
อันนี้มันฉายาเขา
โอ้สายาหมอลำก่อนซิ่งโอ้ยตายหมอลำปูไส้ไปเราสิได้ใส่หรอหมอลำปูไส้บาดเนี่ยมันต้องมีหมอลำปูไส้อะ โอ้ก็จะได้ เอ้า
เบิ่งได้แม่ลูกส่งลงส้นล้นครับได้ไหม
ลูกไผ่ล่ะ
ลูกคอยนี่ละ
ลูกป้าแหลม ลูกป้าแหลมลูกป้าแหลม
มันส่งลงส้นล้นได้พอมัน
อันนั้นเขาหมอลำก่อนซิ่ง
เอ้าผมก็เป็นหมอลำก่อนซักเด้
หมอลำก่อนซักเสื้อมาจากไหน
สถิตน้อยล้มหัวกุดครับ
ไฟกับล่มพ่อกันละมือนี่ม้วนไปนั่งเอาพอไม่ซื้อบ่
มีคือกัน
ซื้อมาจังได
แหลมท่องฟ้าสะอื้น
พอหมอลำก่อนผู้ยิ่งมีซื้อบ่
มีคือการสัมผัส
ซื้อมาจังไหน
กับลูกสาวเนี่ยสัมผัสกันเลย
ซื้อมาจังไหน
สลาตันตึกถล่ม
มีหางเครื่องบ่
หางเครื่องนี่ยังครับหาง
ประกาศรับหางเครื่อง
ค่ะมี เอาขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ บ่บอกกับฮูว่ามาจากไทยบ้านเดียวกัน
อันนี้ลูกสาวเจ้า
ลูกสาวคอย
อีนาง
ค่ะ
ถือมาหยังเกิบ
มันเซบ่ได้ค่ะ
ใช่บ่ได้ถือมาหยัง
อันย่านเขาเจ้าว่าบ่มีเกิบนะ
อีหลาสิมาหยัง
อันมาเต้นค่ะได้ยินว่ามีนะอันหมอลำซิ่งตี
เออหมอลำซิ่งกับหมอลำก่อนซัก
ตี
เออขั้นสีเต้นกับไปโดบซะก่อน
เออสิไปนั่งเต้งหนาก่อน สวัสดีค่ะแม่นก
จ้ะเอาหูจักกันยุติ
บ่ฮู้จักขันมาน้ำกันซื่อ
ว่าแบบไหนวะ
ตายแล้ววัน
พอแต่เห็นกัน
เดี๋ยวจะเห็น อันหมอลำก่อนซิ่งกับหมอลำก่อนซักแม่
ผู้ใดก็อยากออกมาพ่อพี่พ่อน้อง
ครับ
ค่ะ
ก็เลยจะเห็นหมอลำก่อนผู้ชายลำก่อน
อย่างแต่เวลาหมดก่อนไผกัน
ครับเวลามันมีหน่อยหมอลำก่อนผู้ชายมา
อันผมธรรมดาหมอลำก่อนผู้ชายนี่บ่แม่นหมอลำก่อนสิ่งตัว สากอย่างเดียว
อย่างเดียว
ก็ท่านก็ให้หมอลำก่อนผู้ยิ่งลำก่อนซะแม่
ให้เกียรติ
ให้เกียรติหมอลำผู้ยิ่ง
อันนี้ก็อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมอีสานเฮาคือกัน
ครับผม
หมอลำก่อนสิ่งนี่ก็ได้ เอาอีนั่งมาดิ
ขันมวนก็ตบมือได้นะพี่น้อง
ก่อนสิไปนามาหลังไหวอ่อย่อคู่สะก่อน เอาละฮะนี่สาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง จงมาปกมาบังมากังมาเลื่อมในคืนนี้ โอ ละนอ นวลเอ๋ย ลาเป็นว่าเดินนายสาธุเด้อค่ะขอนบนอบน้อมถวายบาทบังคม
โอ้ย
ไม่อยากไหลหรอ
มึงเป็นบ้าท่านบ้า
เอาว่าเป็นหมอลำก่อนซะ
อันนี้ต้องให้เขาซิ่งสะกอนจังค่อยซัก
มองสิ่งจังสัก
เออให้เขาซิ่งให้เขายาวสะกอนจังค่อยซักปักบ้า
ซักกะซักคือโพดว่ามันกบติดเบ็ด
เออ
เอาสิ่งอีหละ
ลาเป็นว่าเด้อนายสาธุเด้อค่ะขอนบนอบน้อมถวายบาทบังคมขอละพนมมือนบกราบคุณครูแก้วอย่ามีแนวมาต้องไกลให้หนีห่างอย่านั้นแล้วอย่ามีแนวเบียดใส่
โอ้ย หางเครื่อง โอ้ยเรามาฟังเสด็จเดี๋ยวนี้ให้ข้าเจ้าซิ่งซะก่อน โอ้ยแต่หมอลำไฟซักแต่ยังว่าท่านได้หอดมองอยู่ จังไหนจังพอวงงอกแงกงอกแงก
สถิต
ครับ
เพราะนั่นโดบM150
เบิร์ดจักขวดล่ะ
อยู่ว่าเป็นสลับขึ้นสลับบัดนี้
อุ้ยเบิร์ดประมาณ5 ขวดก็สิหัวแดงจึงคือ
มันยกมือสองขวดสองขวด
หัวกระเมิดสอง
ครับ
ซักกะซักคือโพดว่าเมื่อกี้เกียมตกท่อปูน
ไม่ล่ะแล้วสิลงก่อนล่ำ
เชิญมาเหมือทุกกรรมพวกหมู่อินพรหมพระญายมนาคานาคเนาในน้ำเชิญเทิงกำหัวดังแม่น้ำแบ่งให้มาเลาะแข่งแข่งเดี๋ยวนี้อย่านานเชิญคู่โกกให้เจ้ามาทั้งทางเชิญคู่กลางให้เจ้ามาซับวางสาวผานังที่จับมาลำสู่แข่งเขาเชิญทั้งคุณผู้เฒ่าพ่อแม่อาอาคุณมารดา12ให้ซอยกองวันให้ลำดีซาด้วยแกนกล้วยออกทาทางจังหวะแม่นวาดพรก่อนถอยเก่งหันเชิญมาเมิดทุกด้านพวกหมู่เทวาเทวดาย่อยกใส่หัวเหนือเก่าคุณพระเต่าแสงแก้วแนวที่ให้แปรปันคุณอาจารย์สุวรรณขอให้มาซอยอยู่สู่ขายาไลขอให้ผู้ขาได้ทุกอย่างทั้งก่อนที่พันดอนลงสับลับเขาลำได้ภาษาไทยยนย่อโปกบอกให้เรียนบ่ได้คุณเอ่ย นั่นแล้วให้มันเหมือนแม่เข้าคู่ขาสั่งสอนจะได้ทุกยากหอนยากหอนแบบบอลลำตัดแบบสะบัดทั้งหัวแก้วทั้งคนคอยคนลงก่อนฟังก่อนฉันมวนให้เสียงนวลขึ้นหน้าเพราะปานฟ้าลวงบน ลวงบนเพราะปานฟ้าลวงบน
สีหน้านวลคนอ้วนใหญ่นักเลงยา
โอ้
ห่วยมาลงเป็นแต่ย่านแท้
บ่ต้องย่านดอกพี่บ่ต้องย่าน
ลงก็ลงมองเป็นตะคืดโพด
เออพอดีแล้วอีจ้อยมันลงแล้วค่อยอีเป็นคนซอย
เอา
เอาไปซะ
สอย
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
เออ
นกแต่แต่บินคว่ำไปไผ่
เออ
ห้ำน้อยห้ำใหญ่ก็มีคอยคือกัน
โอ้
ห่วยเจ้าสอยนกแต่แต่ของกันสิสอยนกแต่แต่คือกันแล้ว สิว่าหมอลำก่อนซักสอยบ่เป็น
เออสอยดูพี่
อะสอยสอยนกแต่แต่บินความป้าแถมผู้ใดนาแลมละผู้นั้นหน่อย
โอ้ยกูอยากขี่ใส่ส่งซักเอาเองเด้ จังได้ละว่าผู้ใดหน้าแหลมละผู้นั้นน้อยหน่อย
โอ้
บ่เป็นตา ผู้ใดหน้าแหลม
ห่วย
โอ้ยอย่าสอยจังสีถั่วมันเข่าผู้ลังคน
เอาผู้ใด
เขาไผก็ว่าเขามาเขาแม่เป่งมัน ผู้ใดหน้าแหลมละผู้นั้นน้อยหน่อย ดีว่าคุณแม่สอยจังสี
แม่ครับ แม่ครับหมอลำก่อนซักขอโทษเด้อครับ อย่าว่าผมเด้อว่านกแต่แต่ผุนเด้อ
นกบ่ดี
มันเป็นอย่างมันจังบินไปขามป้าแถมหมู
เอานกแต่แต่ตัวนี้เป็นอย่างมาจังจังให้เลยฮะนี่
มันมีปีกแม่
ปีกก็ไปบินขามต้นอื่นไปอย่างมาบินขามเมียงปลาแถม
มันใกล้ๆกันกับปลาไผ่น่ะนะ
ซอยแก่โตทำไมไฟ
แก้ตัวไหม
แก้ตัวก็ได้ ผู้ใดหน้าแหลมละผู้นั้นใหญ่ยอด ใหญ่คักแง่แน่มืออื่นมาต้องเมือน้ำมู
โอ้ย
เฮ็ดจังไหนล่ะ
รถมันแก่บ่ว่า
โอ้
มืออื่นสิไปแสดงยโสธรบ่ได้ไปน้ำมู
ยากนะมาเดียว
ยากน้ำมันเดียว ถือไปพอใจไป เอามา
แม่บ่ได้หมายความว่าจังซาน
ก็ว่าจังไหน
หมายความว่าให้สอยสั่งสรรค์ สอยต่อต้านยาเสพติดไปจังสันแม่ไฟ
ซอยสร้างสรรค์ต่อต้านยาเสพติด
มันก็เป็นสอยแบบนี้ไล่สาระแบบนี้
เออเพิ่นก็ยังเขียนว่ารักในหลวงห่วงลูกหลานต้านยาเสพติด
นั่น
แม่นฟังเป็นตัวอย่างเด้อพี่น้องเด้อ
สอยสิ่งสิ่งม้วนๆหั่นน่ะสอยสั่งสรรค์สังคมหั่นน่ะ
เออเอาซอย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 คนฟังมีแต่คนอ้วนๆคนฟังมีแต่คนอ้วนๆส่วนหมอลำมีแต่คนจ่อยๆคนฟังมีแต่คนอ้ วนส่วนหมอลำมีแต่คนจ่อยๆจะอ้วนหรือจอยมันก็ คือกัน
โอ้ย
โอ้ยมันแม่นความมันแท้ๆบ่ว่าวันบ่จอยมีคือกันหมด ยกเว้นแต่เด็กน้อยเกิดใหม่บ่มี
เสียใจเด้อผู้ใหญ่ก็บ่มีเด้อบัดยามไปออกลูก
โอ้ย
ลูกเจ้าไงอีกวะ
มันโมเมนต์สอยแนวนั้น
สอยสั่งสรรค์สอยสั่งสรรค์
เอาเจ้าซอยข่อยเบิ่งเนี่ยเจ้าซอยเป็นอยู่ติ
มาเห็นที่เพิ่นเขียนไว้น่ะ
เออ
ฮักในหลวงห่วงลูกหลาน
เออ
ต่อต้านยาเสพติดหูจักบ่
เออซอยเพิ่นฟังนี่
สอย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 
สอยสอย
สอยคือผู้ไงนี่แหม
ผู้กินตาย ผู้ขายติดคุก
เออ
คันว่าอยากทุกข์ให้เลิกกินยาบ้าเด้อสี่บอกให้นั่น
ต้อง
โอ้ยกันสอยจังซี่ก้อยกันสอยเป็น
สอยแม่
กินกระต่ายบ่กินกระต่ายมึงว่ามันยังเอา
อ้าว มันมีซอยตัวมันถามกันตัวนั้นน่ะ
เอาจังไดจะมากินกระต่ายบ่กินกระต่ายมึงว่าเป็นยังเอา
กินกระต่ายกินกระต่ายจะว่าไม่หยังเอา
รถตามกันหัน
เอามันติเกี่ยวกันหยังกับยาบ้า
เอ้าโซ่เพื่อมันกินยาบ้า ผู้โดยสารไม่ได้กิน รถมันมาตามกัน ผู้โดยสารตาย นี่เพิ่นยังว่ากินกระต่ายบ่กินกระต่าย
แม่นอีหลีอะ
มันกับแม่นเร็วจังสัน
จังใช่ไหม
สรุปแล้วก็คือที่ถูกต้องบ่ต้องกินยาบ้า
งานละที่ต่อต้านยาบ้า
ต่อต้านยาบ้าต่อต้านยาเสพติดค่ะ ค่ะ
เอามานี่ยาว
เอายาวซะตัวบัดนี้มันเงียบตัวแล้ว
เอาฟังลำซิ่งลำยาวบัดนี้ เอาลูกบอลน้ำกันก็ดีเด้อมือนี้เสียงอีสานพร้อมโดยเอ็ม150จัดลำซิ่งเพื่อถวาย ไม่มีคนรักกัน เอาฮานี่ในวันนี้เพื่อที่ดีสิเต้นไทยเราสิเป็น นักสู้นักสู้สุดสิ่งว่ากันบทบาทบันบาทบันไทยเก่งยิ่งดีโตว่าที่ มีดีกว่าไผกันแท้หาบทแก้บทแก้ จริงเออจริงจริงจริงบ่จริงบ่จริงไผได้ก่อนไผไปกาดได้เจ้ากาดได้งัดออกมาดูกะปากหูทำทานเก่งกันเก่งพร้อมขอคันสู่ดูเขาขอหอมเออเอาหอม เอาหอมอีมอนอีหมู เอาให้มุกเข้าใจทางดีมีกันมากกะให้เห็นเด้อแม่นทันตายามัวลืมซึมซึมไปแล้วไปแล้วแล้วหำ หดหูบ่ทันเด้อบ่ทันตั้งนี่ละแม่นบ่อนสู่บ่อนสู่เพียงได้บ่หลาย
เอามาดิเบิ่งการฟ้อนเกี่ยวกันระหว่างหมอลำฝ่ายซ้ายกับหมอลำฝ่ายยิ่ง ฟ้อนแบบฉบับหมอลำก่อนซิ่ง เอาหมุนลูกหมุนหมุน สู่เขา มันต้องจังแมนหมอลำก่อนซิ่งที่โดยแท้ เบิ่งใช้กันดีๆพี่น้อง ไม่อย่างนั้น
เอาไว้ลูกจะให้เสียหน้าพอนะลูก เอาเข้าไปลูก
ผักบอสทีปัดเดียวตายสอง
เขามาตีนยันแค่หยัง
เป็นบ้าให้จะเฮ็ดจังซี่
คอยเป็นหมอลำก่อน
พ่อนอยู่ดีๆไปจังจะเฮ็ดจังซี่
เอาให้หยัง
เฮ็ดแบบนี้หมายความว่าจังได
ว้ายคอยฟ้อนใส่เจ้า
เฮ็ดกูเป็นผู้หญิงมึงก็ได้เฮ็ดเอาแท้มาลำเดี๋ยวบ่ได้มาหาเงินคือมึงคิดเด้
อย่าสูบอย่าสูบ บ่ได้คืนจ้าเสือ
นิสัยหมาหมานี่
ว่าอย่ามาหมาที่ล่ะครับ
ลูกกับหมาพ่อกับหมา
ว้าย
ถ้ามึงห่วงบอกซื้อบ่จักบอกลูก
โอ้ย
ขั้นสูสีลำพอสำนีสั้นสูลำโลดกูบ่ลำแล้วแบบนี้
โอ้ย
ว้าย
โอ้ยพวกหมาลำสักเอ้ย
ว้าย
โอ้ย
ไปไปน้อยบ่ต้องลำมันละเก็บเสื้อเก็บผ้าอีพาเมาสามล้อเหมือบ้านเขา
โอ้ยปากขึ้นกับหมาสองขั้นกับหมาแท้ล่ะ
อืม
กูเป็นหมามึงก็เป็นหมาคือกันตัว กูสู้อะไรได้บ้านี่จะมาตีนยันกู กูเต้นใส่มึงกูก่อนใส่มึงกูสร้างบางอย่างมึง โอ้ยมันก็สูงแท้เหรอ แค่แบบนี้พ่อแม่มันก็สั่งสอนตัวนี้ โอ้ ลูกหมานี่ไง
เฮ้ย
พอ จัดจ้ะ
ขนาดกูเป็นพ่อกูจนเจ้าโก้จนมึงยังด่าลูกกู
อืม
มาด่าถึงกูว่าลูกหมาลูกหมูแท้ บักสันดานเนี่ย ดีแล้วกูมาเตะปากพ่อมึงอ่ะ พ่อ ภาษามึงเป็นเด็กน้อยเซื่อ
ไม่อยากมาคือร่างคือไฟไหม้ป่าแท้ เล็กน้อยผิดกันผู้ใหญ่ที่ผิดกันตีที่นี่
ๆนี่แหละกูสุดแล้วบอกให้แกลูกสาวกูเลย
เอาละเอาละเศร้าเศร้าเศร้าเมื่อ
นี่อย่างก็เป็นอย่างสั้นพอหาเงินน้ำคนตีหาเงินน้ำหมาเหรอ
เอาละเมื่อ
หาเงินผลกันละ
ฮะ มาบอกลูกบอกเต้าแท้
ให้แกลูกสาวกูบางทีเขาเป็น
ขอกันคิดซื้อหลายพอดีตัวซ้ำนี่มันเสียหายอีหยังคือพ่อคือพ่อแท้
เศร้าบ่
เอามึงสุกได้สุกเอาถ้ากูสุกคืนใช่ไหมล่ะ มึงเอาอย่างกับกูล่ะฮะ
เอา
ไว้พ่อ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 
มึงตีกับกูมา
ไอ้
ฮะ
ไอ้บ้านไอ้เมืองคนพี่
โอ้ย
โอ้ยขอโทษนะเอาขอโทษมาได้
บ้านมึงก็อย่าละ
เอาคือพ่อแต่บัวล่ะ
ตีมันกันนะมึงเนี่ยฮะ
โอ้กูปล่อยใส่กัน
ตีกันมาตีกันมาฮะ
หนีเพียงหนี หนีเพียง อันเรื่องตีเนี่ยไขมันก็เห็นหน้า
ฮะ กู
ปะทะกันว่าปิกอัพกับอีซูซู
มาคือกันละ ฮะ
สามล้อเอาว่า
เอาเดี๋ยวนี้มา
สามล้อกับปิกอัพโดนกันว่า
เอา
เอาจับมันไว้แน่นะ
ถ้ามึงกล้าอีหลีมึงยังนี่เห็นยังวะ
ว่ากูย่างตั้งหลัก
โอ้ยสนาเอ้ยมึงใจบ่กล้าดิวะ
พ่อคือพ่อแท้อ่างทะลุตัวใหญ่แท้
มึงแน่จริงมาตีหลังเวทีมา
พอไปตบตีหลังเวที
กูโมโหแล้วมา
คนมาเห็นตีหน้าเวทีดิยัง
โอ้ยบักขวยเอ้ย
โอ้ยบักงัวเอ้ย
เห็นว่าคุณล่ะเขามา
แม่ไม่แม่
กองจองกองจองไปเจ้าของแต่คะแนน
พันแห้ว
เขาของพี่เขาของพี่
ผมว่าไปวะ
ยังไงเนี่ย
มันตีกู